เจ้าเสือใหญ่ถามแฟนมวยครับ ร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ว่าไงดีครับทุกคน หรือว่าเจ้าเสือใหญ่จะลดเวทลงมาครับ หลังสุดนี่ชกฟลายเวท น้ำหนักก็อยู่ในช่วง ร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยสามสิบห้า อยากจะลดมา ร้อยยี่สิบห้า ก็คือในรุ่นสตรอเวท น้ำหนักมากกว่า ร้อยสิบห้า แต่ไม่เกิน ร้อยยี่สิบห้า ในรุ่นนี้แชมป์โลกกติกามวยไทยคือพระจันทร์ฉาย พี เค ส่วนแชมป์โลกกติกาคิกบ็อกซิ่งหมัดหมาดสดๆร้อนๆก็คือดิเบลล่า น่าสนใจไหมครับ ลดรุ่นลงมาครับ ลดลงมาในรุ่นนี้เห็นก็มีคอมเมนต์จากแฟนมวยเหมือนกันนะครับ ว่าหลายท่านบอกเห็นด้วย สามห้านี่ใหญ่ไปเสียเปรียบรูปร่าง ลดมาพิกัดสตอเวท ไม่เกิน ร้อยยี่สิบห้า นี่แหละ จะได้ไม่ต้องเสียเปรียบแรงปะทะ จะได้ไม่ต้องเสียเปรียบรูปร่างใครเยอะ ดีหรือไม่ครับ ลดเวทลงมาสำหรับเจ้าเสือใหญ่ สอเดชะพันธ์ครับ